น้องพีคุณปู่จะกลับแล้วมาไฟปู่ไหมลูกมาสวัสดีครับคุณปู่ไหม
มาเอาลูกเก็บกันลูก อ๋อ จะไปส่งเหรอลูก
โอ้โหโอ้โห
จะไปส่งคุณปู่เหรอ
เต้นนะ
รองเท้ารองเท้ารองเท้าอยู่ไหน
อยากไปด้วย
ไปด้วย มาไปด้วยไปด้วย มีกลิ่นเผาขยะป่ะ
อืม
งั้นเข้า
เหมือนใครเผา
เผาหญ้าไม่ใช่เผาขยะเผาหญ้า
อืม
แล้วเอาตัวเล็กเข้าบ้านเลย ข้างนอกมันเผาหญ้าไม่รู้
รอตรงนี้ครับ
เอาตัวเล็กเข้าบ้าน
รอตรงนี้ครับ นั่งนั่งนั่ง นั่งนั่งนั่ง นั่งนั่งรอ
พี่ เหม็นไหมลูกข้างนอก เหม็นไหม เหม็นเข้าบ้านดีกว่าไหมไปสวัสดีปู่ปู่ย่าย่าแล้วเข้าบ้านไป มันเป็นกลิ่นอะไรอ่ะ หืม ใช่เหรอ โอ้จริงด้วย airplane จริงด้วยหรือว่ามันคือหิ่งห้อย หิ่งห้อยแล้วเปล่า Firefly ไง อุ้ยอุ้ยอุ้ย อ้าวเข้าไปทำไม ไป bye bye ปู่ปู่ย่าย่า
มามีไม่อยู่ข้างนอกมามี อะไรเข้าไปได้ไหม
ได้สิ ป่ะเข้าไปเล่นกับน้อง พ่อแม่สวัสดีฮะ พี่หน่อยดูคอยดูรถ มาอ่ะไป high five high five หน่อย high five ปู่ปู่หน่อย ปู่ปู่ high five หน่อยปู่ครับ อ่ะปู่ปู่เดี๋ยวก่อนถอยมาก่อนถอยมาก่อน ไม่เอาเดี๋ยวพ่อทำเอง ไปเข้าบ้าน พ่อขับรถดีๆแม่สวัสดีฮะ มาเร็วไปเข้าบ้านกันลูกไปข้างนอกมันเหม็น ขอบคุณคุณน้ำฝนนะครับส่งดาวให้มีคุณที่ ธนิชาส่งมา50ดวงคุณน้ำฝนส่งมา100ดวง คุณทิติการส่งมา99ดวง โอ้โหเก่งมากลูก ไปดูสิ ไปดูน้องสิ เดี๋ยวงับงับนั่น